Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่พูดถึงแปลกใหม่นี่ก็คือเหมือนกับซีรีส์วัยรุ่นเรื่องแรกของวันดีเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ เอ่อ ภูมิใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ ที่ เอ่อ ได้ทำงานกับเด็กๆนะครับ ลูกๆดีกว่า <laughs> ในวัยนี้ จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ วันดีเราต้องการทำไทยคอนเทนต์นะครับ ในทุกๆ gen แล้วก็ในทุกๆช่อง แปลว่าไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือจะเป็น เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวต่อไปมีแอคชั่นด้วย
อ่า
มี comedy ด้วย แล้ว แล้วที่มันขาดไม่ได้คือซีรีส์ที่เป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นของไทยไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับ วัยรุ่นไทยก็คือวัยรุ่นไทย ดังนั้นคอนเทนต์ไทยถ้าไม่ทำเรื่องวัยรุ่นไทยแล้วมันก็ มันก็ไม่ใช่แล้ว แล้วก็เราภูมิใจนำเสนอโปรเจกต์นี้มากๆ เราใช้เวลาทำกับมันนานเพราะพวกเราจริงจังนะครับ เราไม่ทำเล่นๆนะครับ ก็เลยใช้เวลาประมาณสองปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่วันนั้นคุยกับปิงแล้วก็น้องและเต๋าเอิงนะครับทำบทแล้วก็ทำ casting เลือกโอ้กันอยู่นานจนจนมาลงตัวที่ cast เทพวันนี้ครับ เรียกว่า cast เทพดีกว่า เพราะว่าเอ่อจากที่ดูเทปดูเนื้องานแล้วเนี่ยเอ่อภูมิใจนำเสนอมากๆ ไม่มีไม่มีเดาว่าจะไม่ดีนะครับ ภูมิใจมากๆว่าเอ่อนี่แหละเป็นไทยคอนเทนต์ที่เราจะสู้กับคนอื่นได้นะครับ นั่นคือความภูมิใจของวันดีออริจินอลกับ Taste เด็กเจนแซ่บ
ซึ่ง
ครับ
ถ้าพูดถึงซีรีส์วัยรุ่นคนจะเมื่อสิบปีที่แล้วคือฮอร์โมนโด่งดังมากซึ่งครั้งนี้ก็คือได้โปรดิวเซอร์จากฮอร์โมนมา
ครับ ครับ ใช่ครับพี่ปิงใช่
หรือพี่ปิงเป็นไงบ้างครับโปรเจกต์
ใช่
มันมันห่างหายไปนานมากเลยครับ
ครับพี่ปิงก็เลย
นับจากวันที่อุ้ยครับ
ดีดีกว่าอย่างเงี้ยนะ
นับนับนับจากวันที่ทำฮอร์โมนมันคือเออเราไม่ได้ทำซีรีส์วัยรุ่นเต็มๆอีกเลยครับ แล้วมันก็ช่วงเวลาที่ผ่านไปพอหลังจากโควิดมาผมกลับไปเจอวัยรุ่นอีกทีหนึ่งแล้วพบว่าโอ้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนี่หว่าเราเราอยากลองกลับไปสู่ความรู้สึกของการทำความเข้าใจวัยรุ่นนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าเราทำเองไม่ไหวแล้วแหละเราก็เลยชวนน้องๆต่างกับเอิงอะไรเงี้ยที่เป็นผู้กำกับอีก generation หนึ่งต่างจากเราไปอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังอยากทำสิ่งเดิมอยู่คือ เราอยากรู้ว่าวัยรุ่นคิดอะไรกัน เราอยากรู้ว่าวัยรุ่นแบบเอ่อการตัดสินใจหรือสังคมทุกอย่างที่มีต่อเขาเนี่ยมันทำให้เขาทุกวันนี้เขารู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นอันที่เอ่อทำให้เราต้องใช้เวลากับการ research ข้อมูลหาข้อมูล แล้วก็เอ่อคัดเลือกแล้วกันเราใช้คำว่าคัดเลือกเอ่อเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยประเด็นแบบนี้แหละที่เราเราอยากพูดถึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยได้เลยได้เป็นตัวละครเหล่านี้มา แล้วถึงจะมา match เป็นน้องนักแสดงเซตนี้อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเรื่องนี้ใช้ผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงถึงสองคนแสดงว่าสองคนนี้ต้องมีดีต้องมีส่วนผสมที่แบบคนละอย่างแล้วลงตัวอย่างน้องเอิงนี้จะจะถ้ากำกับจะคุมด้านไหน
อ่าโอเค จริงๆ ทั้งสองคนเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอครับ แล้วก็อ่าทั้งสองคนโดดเด่นในมิวสิกวิดีโอคนละแบบกัน อย่างเอิงเนี่ยคือสายแบบ story ดราม่า มีเส้นเรื่องเข้มข้นอะไรเงี้ยครับเอิงเนี่ยจะทำจะแม่นมาก แล้วก็ในขณะที่ตังเนี่ยครับเขาจะเป็นสายแบบ visual แฟชั่นความหวือหวาอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นสองคนแล้วรู้สึกว่าเขาเขาเติมในส่วนส่วนที่ไม่มีกันทั้งคู่อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่า match เขามันน่าจะเป็นเคมีที่ดีเอาจริงๆตอนแรกก็ลองชวนมาคุยก่อน วันแรกที่เจอกันคือมานั่งคุยนั่งสัมภาษณ์เอาชีวิตสองคนเนี่ยแหละว่าว่าว่าเป็นผู้กำกับแบบไหนกันอะไรเงี้ยครับเราพบว่าเออเราสนใจเคมีของทั้งสองคนแหละอยากลองเห็นสองคนทำงานด้วยกันดูอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนทั้งคู่เลย
แล้วสองคนเรามาทำงานกับนักแสดงที่แบบวัยแทบจะไม่ต่างกับเราเลย มันยากหรือมันง่ายหรือมันทำให้การสื่อสารกับน้องๆ get กันเร็วขึ้นไหม
รู้สึกสนุกนะครับ เหมือนเวลาทำงานกับทุกคนนะมันเหมือนมันเหมือนการได้แชร์กันมากกว่า เหมือนเรา เราคิดมาแบบนี้แล้วเราเราเองก็อยากเข้าใจด้วยว่าน้องๆอะคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะงั้นแบบทุกครั้งที่มาออกกองอะมันสนุกมากมันเหมือนเราได้ brainstorm เราได้คุยกันว่าเนื้อหาที่เราคิดมามันแบบมันถูกไหมแล้วมันจะเข้าเข้าใจวัยรุ่นจริง ๆ หรือเปล่า
แล้วแล้วต่างก็รู้สึกว่าการที่เหมือนแบบเราอายุเอ่อไม่ห่างกันมากเนี่ย
อืม
เอ่อ gap ของแบบใจความเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมันมัน close กันมาก แล้วก็เหมือนการรับส่งอะไรเงี้ยในในกลุ่มของ casting นักแสดงกันเองอ่ะก็รู้สึกว่า ความเป็นเพื่อนความอายุใกล้กันเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจริง กับแบบกับความเชื่อของทุกคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะจริงไหมต้องถามน้องๆจริง
เฮ้ยอย่าลังเลดิ
เอออย่าลังเลดิตอบแบบมั่นใจจริง โอเค
เรื่องงานอะเมื่อกี้ก็พูดถึงที่พูดทุกคนแบบเห็น teaser แบบ แต่งตัวได้แบบ
เลื่อนเลื่อน
โอ้โหโดยกรรมการแต่งหน้ามีแฟชั่นจมูกเป็นยังไงครับพี่นุ่นมันแบบว่าแหวกแนวมาก
พี่นุ่นเชิญครับ
ก็ reference มาจากผู้กำกับอะค่ะ ถ้าเห็น
อันนี้ gen อะไรนี่ gen อะไร
ค่ะอันนี้ วายไปไปอะ พูดเสียงอ่อยๆเลย
อ่า
ก็ถ้าอย่างคุณดวงตะวันที่เห็นนะคะ ดูชุดผู้กำกับวันนี้ก่อนนะคะ ก็ค่ะ มีมี character มีนวด มันคือความแซ่บของคนอีก gen หนึ่งแล้วก็อีกอีก character หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าทุก gen จริงๆ ไม่ต้องจำกัดว่าจะเป็น X Y Z แต่ทุกคนมีความแซ่บในตัวเองได้หมดเลยค่ะ
ซึ่งแสดง บางฉากทำให้แบบมาเบลขนลุกแล้วกลัวได้
อะไรนะคะ
หนูไม่ได้กลัวพี่ใช่ไหมลูก
เออเป็นไงพี่นุ่นเป็นไงบ้างเออ
ไม่หรอก
พี่นุ่นพี่นุ่นน่ากลัวมากค่ะ
พี่นุ่นหรือคุณดวงตะวัน
คุณดวงตะวันแต่พี่นุ่นน่ารักค่ะพี่นุ่นน่ารัก
เออ เมาเอลน้องมาเบลอยู่
เออคือบ๊อบนี่ก็คือเขาบอกว่าถ้าต้องจบวิศวะจุฬาเท่านั้นถึงจะได้เป็นพ่อภูวินใช่ไหมคะต้องวิศวะ
โอ้ยอะ
คือ
จุฬาเท่านั้นใช่ไหม
คู่กรณีมามามา
ลูกชายมาลูกชายลูกชาย
คู่กรณี
อ่าต้องวิศวะจุฬาเท่านั้น
คือ สวัสดีครับใช่ใช่ใช่คือบทนี้เนี่ยมันเหมาะมากนะครับ ผมแบบเนี้ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ แต่ที่สำคัญคือว่า จะบอกว่าเอ่อ ภูวินบอกว่าแซบในความเป็นชาย
หล่อกว่า
ไอ้เรื่องนี้มันได้จากพ่อ
ใช่
ไปติดตามในหนังแล้วกันครับว่าพ่อให้อะไรภูวินไปบ้าง และภูวินเคยระเบิดพลังความเป็นชายยังไง
คือ คือพี่บ๊อบเหมือนผมยี่สิบปีที่แล้วแต่แค่หล่อกว่าผมครับผม
อ่า
ภูวิน
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวอเล็กแซมแล้วก็โทนี่เป็นไง feedback หลังจากที่อ่า feedback จากตัวอย่างของเราสามคนเป็นไงบ้าง
ไปเริ่มก่อนนะ จริงๆผมผมรู้สึกโชคดีมากและเป็นเกียรติมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วผมอะตั้งแต่เด็กแล้วผมแอบดูผลงานพี่ปิงที่บ้าน จนป้าผมเห็นแล้วไปฟ้องแม่ จนวันนี้ได้มาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับผมดีใจมากๆครับได้เล่นฮอร์โมนของยุคนี้และกัน Taste กันครับ
น้องแซมแล้วลูกเป็นไงบ้าง
ก็พูดต่อจากโทนี่แล้วกันครับ ก็คือผมรู้สึกว่าผมโชคดีเหมือนกันครับ ที่บอกว่าได้มา represent อาชีพหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในวงการอะไรครับมา represent ความจริงหรือว่าแบบว่า มาทำให้แบบว่าคนอื่นโดยทั่วไปอะครับรับรู้ได้ว่าเออเบื้องหลังเบื้องลึกหรืออะไรก็ตามมันมีอะไรที่แบบว่ามากมายมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจเหมือนกัน
ส่วนชาเลตนี่คือดีใจมากได้กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งใช่ไหมลูก
ดีใจที่ได้เล่นเป็นคนปกติสักครั้งหนึ่งดีใจที่ไม่ต้องเป็นโสเภณีอีกแล้ว ดีใจที่ได้เป็นเด็กอายุสิบเจ็ดปกติค่ะ ก็ เป็นปลดล็อก character ใหม่ ซึ่งจริงๆใกล้เคียงกับวัยฉันมากที่สุด แต่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นวัยนี้ ก็ทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทีมนี้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทีม cast เอง ทีม production เอง ทีม post production เองพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนของเรานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่เขาให้โอกาสหนูในตรงนี้
อ่า
ค่ะ
อ่าต่อไปเดี๋ยวโอเบกับนินน่าเพราะว่าจากตัวอย่าง
ค่ะ
แค่มันแค่ลุคแค่เราเราก็ดูแบบแซ่บแล้ว
เรียกว่าของน่าเป็น comeback ดีกว่า เพราะว่าห่างหายไปนานค่ะจากวงการบันเทิง แล้วก็เหมือน ตอนแรกก็ไปเป็นศิลปินมาก่อนเนาะแล้วก็กลับมา นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่กลับมาหลังจาก ห้า ปีได้ค่ะ แล้วก็กลับมาด้วยบทที่ค่อนข้างที่จะแซ่บ อยู่
พอสมควรเลย
แซ่บหรือเปล่าต้องเดี๋ยวเราต้องถามเพื่อนๆดีกว่า
สุด
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ รอดูว่าแบบนิน่าในฐานะนักแสดงจะกลับมาเป็นยังไง
ๆส่วนเวย์ก็ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ก็ ในในฮอร์โมนอาจจะไม่ได้มีตัวที่แสดงถึง แอล จี บี ที อย่างชัดเจนขนาดนั้น แต่ก็ดีใจที่ใน Taste เวย์ได้เป็นส่วนหนึ่งของ part แอล จี บี ที คิว ตรงนี้นะครับ ได้ได้แสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย ไม่ใช่แค่เพศ แต่เป็นเรื่องของ เอ่อ อารมณ์ ความรู้สึกความฝันแล้วกันมีหลาย ๆ อย่างที่อาจจะอยู่ในกรอบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
โอเคนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอมามาเบลกับ
ได้เลย
อีก
<laughs>
แล้วก็
ค่ะค่ะ
อ่ะ
ครับครับครับ
ถามมาเบลก่อนแบบเป็นไงว่ากระแสแบบโอ้โหทุกคนว้าวมากไม่คิดว่ามาเบลจะการแสดงในเรื่องนี้จะถึงเบอร์นี้เป็นไงบ้าง
จริงเหรอคะ
ใช่เขาบอกมาเบลทำถึงจึ้งมากอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ โล่งแล้วค่ะตอนแรกเครียดมากว่ากลัวแบบเออเราก็ใหม่ด้วยในแบบในในสายนี้ค่ะแต่ว่า
เออ อืม
ได้พี่ๆนี่แหละค่ะที่ช่วยขัดเกลาจนมาเป็นแบมบี้ที่
ส่วนของภูภูนี่ก็คือ จะมี จะมีเบรกจะมีผ่อนบ้างไหมหรือว่าเร่งเครื่องตลอดเพราะดีเซลแบบว่าโอ้
เร่งเครื่อง
เอ่อก็เป็นดีเซลก็เป็นเครื่องยนต์ชนิดหนึ่งอะเนาะก็ เราจะผ่อนทำไมครับเราก็เร่งเครื่องสิครับผม
แสดงว่า ตั้งแต่แสดงมาเรื่องนี้น่าจะสุดสุดอีกเรื่องหนึ่งของเราใช่ไหม
เออเป็นสุดในคนละด้านแล้วกันครับผมคือรู้สึกว่าผลงานก่อนหน้านี้ก็หลายๆเรื่องที่ผมผมว่าที่คนบอกว่าแซบหรือสุดกันเนี่ยก็ก็เป็นการแซบและสุดในด้านของตัวเองอันนี้ก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งแล้วกันเอ่อไม่ได้ซ้ำกับเอ่ออันอื่นที่เคยเล่นมาครับผม
โอเคอ่ะพี่ป้อน สุดท้ายเดี๋ยวปิดที่พี่ป้อนหน่อยครับ โอเค
โอเค ครับ
ครับพี่ป้อนค่ะคือเรื่องนี้มันสะท้อนชีวิตวัยรุ่นก็จริงแต่มันก็เป็นเรื่องที่คนทุกวัยทุกเพศดูได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำละครวัยรุ่น มันก็ต้องสะท้อนสังคมนะครับเอ่อในความตั้งใจของช่องเองเนี่ย เอ่อมันต้องดูได้ในหลายๆ gen นะครับ แต่ story เป็นของ Gen Z เป็น Gen Z Gen Gen Taste เนี่ยนะครับ แต่คนที่เป็นพ่อแม่หรือพี่น้องหรือเอ่อเพื่อนๆที่มีลูกแบบนี้ หรือจะเข้าใจเด็กเนี่ย ผมคิดว่าควรดูเพราะว่าสิ่งที่คุณเข้าใจ คุณอาจจะ เห็นว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เข้าใจเขาเลยนะครับ เพราะมีความซับซ้อนของตัวตนเขา ตัวตนจริงๆ ตัวตนในโลกโซเชียล ตัวตนที่เขาอยากยอมรับให้ได้รับความยอมรับ มันมีหลาย layer มากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อทุกวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าในเชิงเทคโนโลยี เอ ไอ อะไรก็ดีเนี่ย มันทำให้สังคมมันเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเอ่อมันละทิ้งไม่ได้ก็คือว่ามันต้องมีความตั้งใจที่ดีนะครับ ก็ทำดีแล้วมันก็ก็คงจะต้องได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอ่อ concern เรื่องนี้เราก็อาจจะปล่อยมันไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ Insert insert โอเคโอ้ย insert เข้าไป insert เข้าไปมันก็ต้องถ่ายเราไปเนี่ยนะ แล้วยังไงนะ ครับ
ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคส่งไลน์ได้ส่งไลน์ได้ส่งไฟล์ได้เทคโนโลยีเขาส่งได้
ขอบคุณครับ